ล้อคันนี้ก็ปิ้นดีแท้วะ
ทางช่องบ่าวนิวเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเด้อเด้อทักทาย
โดย
เอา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 ไปเอา
สายๆแหน่มื้อนี้บ่าวนิวมาสาย
โดยขาเวียกหน่อยหนึง
โดยเพิ่นไปเวียงหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดยโดยโดยสิข้าวกินน้ำมาแล้วบ่บ่าวนิว
เออเอาลมเนี่ยลมเนี่ย
กินแล้ว กิน
โดยโดย
เป็ดมื้อนี้ปิ้งเป็ด
โดยโอ้ได้กินของดีเนาะเนาะ
โอ้
<laughs>
โอ้บ่ติดไม้
คือบ่มาผากกันเลยไอ้นี่
เอ อ
โอ้ย
บ่าวนิวโอ้ย
สิซื้อส่วนมาให้
เอาซ่องค่อย โดย
ให้ได้ใช้ได้สอยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือส่วนนี้เด้อ
อืม โดย
คนก็แข็งแรงดีแต่ว่า
เออน้องมันใช่อันละเป็นคนมีความฮักพี่น้องเอ้ย
เลยเอาสีชมพูบ่
บ่าวนิวแหละ โดยเลยมีสีอันเลยเอาสีชมพูพี่น้องเอ้ยหักลีชวนใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เหยียบไปเหยียบใส่รถเนาะ
แม่
เสียแต่ผู้ขายได้แฮงบ่ถึงมัน
เออหัวหน้าที่เนาะบ่ธรรมดาเลยเบิ่งข่อยไปหา หาเมาสั่งตัดผมให้เจ้าก่อน เอฟ ซี ขอมา ให้บ่าวจิตมาตัดผมให้แน่ว่ะอ้าวบัดนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวนิวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube บ่าวนิว Channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวนิวก็บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ก็ได้ มาอยู่แต่ทางบ้านนายอาจคือเก่าพี่น้องเอ้ยเลยเอาบ่าวนิวก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยมื้อนี้บ่าวนิวก็มานี่แหละ ทางเฮือนนายอาจพี่น้อง มาบ่าวนิวก็ซื้อส่วนมาให้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคือว่าเห็นคือบ่าวโตบี้เราจับส่วนใหม่ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวนิวก็ซื้อบ่าวโตบี้ก็ซื้อเบิ่งนี่โดยตอนนี้นะคะแนนว่าได้ก็ได้หมดสองพี่น้องเอ้ยซื้อส่วนก็ได้บ่ได้นัดกันว่าไผสิซื้อบ่าวนิวก็ซื้อมาแล้วส่วนอันหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องส่วนใหม่บ่าวนิวซื้อตัวนี้เด้อพี่น้องราคากะ <coughs> แปดสิบพันพี่น้องเลยตัวนี้นะเป็นเงินไทยกับประมาณร้อยร้อยเศร้าบาทนี่แหละพี่น้องร้อยสามสิบร้อยเศร้าแหละร้อยยี่นะพี่น้องเลย อ่าพอได้ใช้อยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ดีปานใดก็น่าจะใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย นาอยู่ ไป ลงไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ทางบาตูบี้เพิ่นก็ส่วนดินอ๋อพี่น้องเอ้ย ลุมบ่รั่วอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวนิวก็สิไปซอยเพิ่นนั่นแหละ โดยอ่ะไปกันเลยพี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โต
ส่วนช่อยเพราะว่ามีอันหนึงแหละมันบ่พอคนนี่ฮะยืนถ่ายอยู่นี่ฮะ
อืมหมอจอเลยเนาะกับบ่าวนิวก็ซื้อมาคือกัน
ที่ที่แต่บ่มีด้ามเนาะ
โดย
มาน้ำหนึ่ง
บ่มีด้ามพี่น้องเอ้ย
เลย นี่พอไว้นี่มือ
โดย
สุดยอดขนาด
<coughs> ใช้ทางเอ้ยทางแม่บ่คำเนาะ เฮ็ดด้ามให้บ่าวนิวหน่อยกว่า <laughs> เป็นจังไดรับแล้วบ่
นี่เฮ็ดจงงองอยู่
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยว่าส่วนส่วนดินนี่ฮะ
โอ้
ข่อยก็เลยว่าอาสาส่วนซอย ยันติดต้นไม้เพิ่นว่าเมียนไปแล้วให้มาเมียนขึ้นข่อยบ่อยากซอยปานใดบัดนี้ฮะสบายดีเด้อ
โดย โดย <laughs> โดยสบายดีเด้อสบายดีเด้อบ่าวตุบี้
สบายดี
สบายดีเด้อ
บ่าวบ่าวบันไซเนาะโดย
เอฟ ซี บ่าวนิวคนหล่อ
<laughs> โดยสบายดีแอด
เอา พอแล้วบ่นี่ฮะ
เด้อ
โอริโอบ้านทาบ่
โอเลโอบันทา
โดย
เพิ่นเอามาให้นี่ฮะ
โอ้
อ่าโธ่
โอ้
จงมาเบิ่งเบิ่งดูฮะ
เอา
เอาตัวนั้นออกเนาะคือกันอยู่บ่
เลย
เอาตัวนั้นออกเนาะเอาตัวตัวเก่าออกเนาะ
เบิ่รุ่นเดียวกันเลยพี่จัก
เอาด้าม
เอาของตัวนั้นมาให้เข็ดมา
คนละสีคน
มามาเจ้าเห็นให้ข่อยหน่อยไปล้อกับสองอันเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ส่วนกับสองอันป๊อเต็มคาราเบลมื้อนี้
อ๋อบัดนี้ ย่านแต่เมื่อยย่านแต่แห้งเบิดก่อนได้
เออ
โดย
พี่น้องเอ้ยบัดนี้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
จะซื้อกัน
เอาไปไปไป
ทางเด้อโย่ไป ก่อนคันเขามาอีกบัดนี้
โดย
มาชุกมาทางไหน
พี่น้อง ช่วยกันผู้ละล่อเดียวกันได้หลาย
โดย
ชื่อเท่าไรบ่นี้ของเจ้า
ของข่อยซื้อแปดสิบพันได้
แปดสิบ
โดยของเจ้าเท่าใด
โอ้ ซื้อแพงเนาะ
เจ้าซื้อเท่าใด
หกสิบข่อยซื้อ
ป้าซื้ออยู่ไสนะ
เด้หน้าตลาด
ข่อยซื้อตลาดใหญ่พู
ซื้อหน้าตลาดแรงฮะ
โอ้ ข่อยไปซื้อห้านลาวข่อยนะ อยู่ตลาดใหญ่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่มันสิสึกแน่เรื่อง
อืม
นั่นนี่
มื้อเว้นนี่ข่อยไปตลาดว่าไปเวียงหน่อยหนึงแล้วก็ซื้อมาเลยบัตตูบี้เอ้ย
อืมดีละดีละ
โดย
เป็นที่สักกระเทินเป็นตากล้อง
ไม่ได้ช่วยครับเนาะ
ฮะได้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 มาข่อยจำให้เจ้า ตัวใดของเจ้าตัวนี้บ่
แหม
โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นตากล้องก่อนมื้อนี้
ได้จังอาทิตย์ละของข่อยเบิ่งข่อยแปลงให้
สิบสามก่อน เออ
แปลง
คือเงี่ยงง่องๆแท้เนาะ
ชุบเบิ่ง
โดย
โอเคถ่ายแจ้งๆได้วานนี้เจ้าถ่ายมืดวานนี่ฮะ
โอเค โดยโดย ไม่บ่
แม่
ย้อนแสงบ่
ย้อนแสง
ขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องเอ้ย
มุมแจ้งๆจอย เอฟ ซี โอ้ยน้องมาไทยแห้งดำแห้งแหลมแห้งดำกูเก่าว่ะเนาะ
อืม โอ้โห
น้อยฮะแจ้งอยู่บ่มุมแจ้งอยู่บ่
โดย ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้อะ
ถ่ายรูปจะได้ค่อยเอามือได้ถ่ายนี่ฮะ
เออขอแคบมาก็ได้เนาะ
โอเค
มือสองเบื้องไงถ่ายรูปเนาะ
โอเค
โก้
โดย
<laughs>
ของข่อยได้สบายนี่
ยิ้มดีกว่าดิเมื่อยบ่
ยิ้มแล้ว
เมื่อยบ่
คิดเอง
เจ็บแอวโอ้ย
เจ็บแอวมือ
เจ็บแมวกับ
ตอนน่ะเพิ่นไปคุดจะคุด
พอแล้วพอเฮ็ดก็ยาเจ็บแมวก็ยืนเบิ่งเอาก็ได้
พักผ่อนก่อนก็ได้แอเด้อ
เล็กตะปูเล็กตะปูเล็กตะปู
เออมาเจ้าทุกคนไปไปช่วยเนี่ยมาฟรีก็ได้พี่บอลนี่
สบายดีบ่นิวครับผม
ยังเนี่ยเนาะ
สบายดี
อ่าสบายอี
สบายดีแล้ว
โอ้โตโตโต
เอฟซี เพิ่นเนี่ยเนาะ
พี่อีกแล้ว
สบายดีบ่
ให้อ่านเนาะ
เอายล่อดิ
นิวเด้อสบายดีเอฟ ซี ทางทางทางช่องบ่นิวเด้อผู้ใหญ่ใจดีทุก
ล่อคันนี้ก็ปีนดีแล้ววะ
โดย
ท่านเด้อเด้อทักทาย
เอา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 ไปเอา
สายๆแหน่มื้อนี้บ่นิวมาสาย
โดยขาเวียงหน่อยหนึง
โดยเพิ่นไปเวียงหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดยโดยโดยกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่บ่นิว
เออเอาลมลมไปแล้ว
กินแล้ว กิน
โดยโดย
เป็ดมื้อนี้ปิ้งเป็ด
โดยโอ้ได้กินของดีเนาะเนาะ
โอ้
<laughs>
โอ้บ่ติดบ่
คือว่ามาผากกันเลยอ่ะนี่
เอ อ
โอ้ย
บ่าวนิวโอ้ย
เอาซ่องค่อยผ่านก่อนเด้อ
ฮะ
ค่อยสิเลี้ยงเจ้า
เรียกยัง
ซ่องค่อยผ่านพู้นแหล้วจักสิเลี้ยงหยังเนาะ
เอายังบ่ผ่านบ่บ่นิว
ยังได้
จะติดตามผ่านแล้วบ่
คือว่าพันปลายเลย
พันไปชั่วโมงยังบ่ผ่าน
ยังบุผ่านเวลา
โดย
เดี๋ยวก็ผ่านเองสู้ๆต่อไป
สาธุ
น้องผู้ชาย
ได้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 ชั่วโมงน่ะ
ฮะ สี่พันชั่วโมง
ได้ได้ได้
ใกล้ช่วงสี่พันหน่อยดิ
ยัง <laughs> ได้พันไป
เอ้ยบ่โดนดอก
บุดน
ยอดติดตามสูงกว่าอีก
อืม ใช้เงาะป่าเฮา
เออใช้ทางอ้ายเพิ่นเด้โอ้ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อน
บ่าวไฟเมาเลยเด้อ
เบิ่งก่อนไปเบิ่งก่อนวิธีใส่แนวใด
อ่า
ใช้กล้องเจ้าเด้
โอเค
โอ้ยมาสองคันเลยบ่ค่อยนี่ฮะ
เด้อ
เมาสองเลย
โดย เสียจักหน่อยซอย อ่าแล้วแล้วบ่อ้าย โดยสบายดีเด้อแม่บัวคำ เมื่อยแห้งแล้ว ป้าผู้นอกเลยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังเป็นไข้บ่
บ่เมื่อย
เมื่อย
ก้นข้างไป
โอ้เจ้าก็บ่ขึ้นนอนเฮือนใหญ่พู้นซะ
โอ้ยมันฮ้อนอ้าวนอนอยู่แล้ว
เอ้าอยู่นี่บ่ฮ้อนบ่
อยู่เทิงฮ้อนแล้วไปเขาให้พู้นแหละ
อืม โดย เอาเอาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นก่อนเฮ็ดอยู่ไสสวนนะ คักอยู่บ่รุ่นนี้นะ หนาอยู่บ่ หนาคักอยู่บ่รุ่นนี้
งาม
อืม มี เอฟ ซี มาเม่นบอกว่า ให้ บ่าวจิตมาตัดผมให้เจ้าเจ้าสิตัดบ่
อืมพอแล้วงามแล้ว
งามเลยบ่ บ่ตัดบ่
ตัดเองได้เด้
อืม เดี๋ยวค่อยหาสร้างมาตัดเจ้าก็ได้ไป เนาะ
หน่อยก่อน
โดยโดยมื้อหน้าก่อน
มีเวียกได้จ้ะ มีเวียก
เดี๋ยวค่อยหับจ็อบเองผมเจ้านี่ เอฟ ซี เพิ่นบอกเด้ โดย บ่าวนิวก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆ อืมแดดแห้งเลยได้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
หาบ่นิ้วแล้วบักเสือเรากลายไปทางพุ่น
เป็นได้อีก
พอได้ผ่านรถน้ำเมือเนาะ
เจ้าเจ้าบ่ได้กลายเพื่อทางอันเพื่อนข่อยบ่
ล้อหักเลยอุ้ยล้อบ่จอด
คุณสี่บ่
บ่จอดออกแล้ว
โอ้กายอยู่เป็นจังได
ว่าสิแล้วบัดมือมือใดเมื่อแหละอัน สิผากล้อเมื่อน้ำ
อืมได้หมด
มันหักเลย
โอ
ขาออกแล้ว
บัดมือเจ้า
้
นี่นี่นี่
กายไปพุ่นก็ได้บ่ได้นะดอก
เดี๋ยวค่อยเอามือจอดให้ก็ได้ค่อยมีตู้จอดอยู่
ดีนะ
เดี๋ยวค่อยมาซ่อมให้ โอ้บาตูบี้ถึกพอให้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตายแท้
<laughs> ต้องสอบก่อนแล้วเนาะตัวนี้
ไม่ดอกเรา
ๆโดย
เราให้เอามาซอย
โดย
เพราะว่าขามันรุด
อืมว่าหยอกกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขามันรุดมีแต่เมื่อสอบ
พอได้หัว
สะก่อนจึงมา
แม่นมาลุยต่อ
ใส่งานอีกพี่น้องเอ้ย
อ่าจักหน่อยบานิวสิเมื่อซ่อมให้
ไอ้ตู้
อืม
ตู้ใช้โน่บัดนี้ค่ะ
อืม
โอ้ได้รถจกสองอันบัดนี้เนาะ
มาขอยืมซะมาตัวนี้
อ่ะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยรถชวนมาบัดนี้ฮะไม่ไหม้มันมาดดูนี่ยัง คิว ซี ทวดๆอยู่
อืม
ยังขาดแต่
คนงาน
คนงานคนผู้มีแหงหลายบัดนี้จักไปอยู่ใส่มื้อนี้บ่มาจ้อย
โดย <laughs>
ชวนชวนคอย
เอ้าไอ้อาจจัดการเลยบัดนี้ฮะ
อืม
สิบ่เจ็บแอวตื้มบ่ฮะ
โอ้ยบานิวก็บ่มีขาตั้งกล้องซ้ำพี่น้องเอ้ย
ธรรมศาสตร์ดิวชนะกันตอนนี้
มื้อเช้านี่ก็ไปหาเลาะหาเบิ่งไม้เซลฟี่ก็ฮอดบ่มีอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย เป็นได้อาจส่วนใหม่คักอยู่บ่บ่แม่นเด้เนาะ
อยู่แต่คนมันบ่มีแฮง
ของผู้นี้เด้เนาะ
คนบ่มีแห้ง
คนแหงแหงบ่พอบ่
โดย คักอยู่บ่ส่วนใหม่
คักคักคัก
นั่นแหละ ไปแรกแรก
อืม
มีแต่ของใหม่เลยนี่
โดย
ไม่มันมาดเนาะ
อันนี้ก็ของน้องมันวันไส้บ่พันไส้บ่ซื้อมาให้
โดย
โดย
อันนั้นของบ่าวนิวของ
โดยสีส้มกับสีชมพูพี่น้องเอ้ย
มาส้นกันเลยเนาะ
โดย
อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆเด
บ่าวพันไส้แหละเพิ่น้โดย
อน้องนิวเด้อ ที่ซื้อส่วนมาให้
โดย
ให้ได้ใช้ได้สอย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือส่วนนี้เด้อ
อืม โดย
คนก็แข็งแรงดีแต่ว่า
โดย น้องมันใช่อันละเพิ่นคนมีความฮักพี่น้องเอ้ย
เลยเอาสีชมพูบ่
บ่าวนิวแหละ โดยเลยมีสีอันเลยเอาสีชมพูพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะ
อืม
เบิดเกือบเครื่องกองพี่น้องเนาะคราวเดียว
มีแต่แนวใหม่ๆบัดนี้ฮะลอกับไม้เสียบส่วนกับไม้
อืม
สองอัน
ส่วนคักบ่อ้ายรุ่นนี้
หลากหลาย
อืม แข็งเลยเนาะ
เอาเอาเมื่อยกับพานพักก่อนเนาะมันแดดแห้งเลยพี่น้องเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ห่อน
พากันผู้และไปซักผู้และบัดนี้เนาะ
ช่วงแดดจ้ะ
ไปไปเอารถไปไว้
อืม
รถเทศนะคันหนึ่ง
โอเคเลยคันหนึ่ง
อืม
เรา
พี่น้องไปนั่ง
ไม่เราจะเก็บออกเบิด
นั่งอยู่โฮมผู้และพี่น้อง
สิหมดเลยเด้เนาะ เกือบครึ่งกอง มาเฮิงเลยบ่เจ้าอ้าย
มาเฮิงเติบแล้วมาตั้งแต่
โดย
อยู่ดิน ทางนั้น
อืม
ไปทางนั้นแล้วก็ เก็บไม้เก็บไม้ออกให้เพิ่นซอยเพิ่น
โดย
เพราะว่า สิอยู่ดินไปใส่เด้ไปใส่แล้วมันคาไม้ก็เลยย้ายไปพี่
โดย โดย
แล้วก็ถ้าเอื้อยเพิ่นว่าหยอกว่าเจ้าย้ายมาแล้วเจ้าย้ายไปว่าซั่นเพิ่นว่าหยอกดอกตัวเองก็เลยว่าเฮาว่าสิมาอยู่ดินมาถมแถวนี้เจ้าสิบ่ให้เฮาอยู่มากลับไปคืนบ่เพิ่นก็หัวแหละเพิ่นก็
<laughs> โดย
<laughs> เนาะเพราะว่า
<laughs> โดย
ก็ว่าหยอกเพิ่นนั่นแหละ
โดยพอได้ม่วนได้หัวเนาะ
แม่นแม่น
โดย
เพิ่นเห็นเพิ่นขุดอยู่ในนี่เพิ่นชาถมแถวนี้ก่อนเพิ่นว่าอยาก
<laughs> โดย
คันเป็นไปได้จะใช้แถวทางนี่พอรถเข้ารถออกกับคนย่างไปย่างมาเพราะมันเจ็บเพิ่นว่าซั่นนะ
โดย
และบัดนี้ทางตู้วันไส้เพิ่นว่าเอาไปพุ่นก่อน
โดย
เอาไปถมทาง กองตารางก่อน ที่เหลืออะไรจึงเอาลงมาทางนี้เพิ่นว่านะ
อืม โดยแม่นแม่นแม่น กล้องตารางก็สำคัญพี่น้องเอ้ยให้มันแจบแล้วก็เทพื้นพี่น้องเอ้ย
ระวังแต่เวลาออกเวลาเข้าเด้อ ข้างเฮือนมันสิตามหัว
โดย บ่นิ้วก็หลายเทื่อแล้วได้
มื้อเช้านี่บ่แม่นลองไอ้อาดบ่มื้อเช้า
แม่น
ไอ้อ่านเอาอีกแล้ว
คือว่าหลัง คือว่าหลังโป้งรถเหลี่ยมเหลี่ยมไม้จน
<laughs> จนบุ้ม
หวายจนเสียเหลี่ยมไปแล้วเติบ
<laughs>
ไปที่
เออ ป้าเนาะบัดนี้เนาะ
เอาอุ้ยบัดนี้จะชวนล่อบัดนี้ฮะ
ส่วนจนเฮียที่
งอปลาเฮ็ดเลย
นี่เครื่องแล้ว
อ่ามีเสียงเด้บัดนี้
ติดเครื่องแล้วติดเครื่องแล้ว
โดย โอ้ได้ได้ข่าวว่าเพิ่นฮ้องเพลงก็เป็นเด้พี่น้องเอ้ยดีดกีตาร์ก็เป็นบ่
เอาเพลงก็เป็นกีตาร์ก็เป็น
โอ้บ่ได้ธรรมดาเด้อ
ว่าย ขัดพอตั้งวงดนตรีได้เด้เนาะ
โดย
ห้องเพลงยังห้องเป็นนะ
เพลงเด้เด้เนาะบ่มีลิขสิทธิ์เนาะบัดนี้เนาะ
ห้องเพลงยังห้องเป็นนะ
เพลงก็ได้ ลูกทุ่งก็ได้
โอ
เป็นนะเขาอ้ยู่
เอา
เบิ่งมื้อหน้าสิหากีตาร์มาให้ฮ้องเด้อ
เออ
อืมเพลงหยังเด้เนาะบ่มีลิขสิทธิ์เนาะบัดนี้เนาะ
เอากีตาร์มาเล่นน้ำมันแหละ
เพลงบ่าวเตียงทองได้บ่เนาะ
คันเราเคยได้ฟังแล้วได้แท้คอยว่า
หมอลำเนาะ
<laughs> บ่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 เชิงว่าหมอลำเด้ของไอ้เตียงทองนะ
เป็นห้องหมอลำพุ่นนะ
ลูกทุ่งเด้เนาะ แม่นบ่
แม่น
อืม
เพราะว่ามีหลายผลงานเพลงของบ่าวเตียงก็เพิ่นแต่งกันหลายผลงานเพลง
โดย
ดีดกีตาร์ก็เป็น
อืม
ห้องเพลงก็ได้
เบิ่งหน้าแล้วคือสิโหดเนาะเห็นอยู่ทางนอกบ่กล้าเว้านำเด้เอ้ย
คันอาเห็นอยู่แบบบ่ได้อยู่บ้านในอาจนี่บ่กล้าถามหรอก
บ่กล้าเว้านำ
หายแห้งเนาะ
ตาย้านได้
แต่ย่านนึกว่าแขกนึกว่าผู้แหละ
อืม
มาแต่ประเทศอินเดีย
แม่นคนสุดท้ายมาก็มาเห็นเนาะเบิ่งถามเบิ่งนั่นนี่ก็ละดีใจดีเด้พี่น้องเอ้ย
แมนแมน
อื
แม่นแม่
ม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าคนเฮาหันเบิ่งอย่าอย่าเบิ่งรูปภายนอกเพิ่น
ตายตายขนาดนี้
โอ
ว่า
โด้ ย
อย่าเบิ่งแต่หน้าตาเนาะต้องเบิ่งทางภายในนำบางเทื่อหน้าตาอาจจะบ่รอเราอาจจะมีหนวดมีเคราแต่ว่า
โดย ก็เพิ่นนั่นแหละเว้าเองเพิ่นง้อ
นิสัยดีก็มีพี่น้อง
โดย
ป้าแล้วเว้าเองเพิ่น
เงาะป่า
หมอป่า หน้าตาดำเนาะ
<laughs>
แต่จิตใจดีบ่เห็นดิเพิ่นยังเว้าอยู่
เออ แม่น
อันนี้คือกันนั่นแล้วเบิ่งรูป หน้าตารถบ่กล้าถามว่าซั่น
แม่น บางเทื่อเนาะคนบักหล่อๆใจดำก็มี
ถามก็บ่ปากนำบ่
โดย แม่น
มีบ่แบบนั้นกะ
มีอยู่ได้
มีอยู่เนาะอาจจะมีหลายอยู่พี่
โดย
มีอยู่
น้องเอ้ยในสังคมตัวมือ
โดย
กี่คุยกันมีเพีย
น่ะ
โอ้ยคุณน่ะแฮงเต็กซั่น
เพิ่นแฮ่งเว้าคักพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออคุยก็มีว่าซั่นเคยมีบ่แบบนั้นน่ะ
คนหลอกกี่คุยกันมีได้เพีย
อืม
เอาอยู่เทิงพี่พี่
สงสัยอันเคยพ่อมาแล้วเป็นบ่
พี่เอาอยู่เทิงพี่
เออ
เอาถ้ากองสูงพุ่นเนาะเพราะว่าตัวนี้มันต่ำแล้ว
โดย
แต่มันต่ำแล้ว พี่พูดกันอีกอยู่
เป็นจะได้ขนาดเศร้า เจ็บคอแล้วบัดนี้คัดอีกคอตื้อเป็นว่าส่วนสามรอบเมื่อกี้นี่นอนแล้วท่านน่ะ
รับแล้ว
มีสมอยรับแล้วพี่น้องเว้ย
อืม
เจ้าหันวะ จะไปกินส้มเด้อพวกเจ้า ว่าจะกินส้มเรื่องอะไร
กินส้มอยู่ไสน่ะ
เตียง
อืม มีม่วงส้มบ่
เปล่าว่าบ่คำก็มีมี
อืมมะม่วงแก้มแดงฮะ
บ่
มันได้มาเครื่องกระสอบ
หลายอย่าง
อืม
ในกระสอบก็แม่น
เจ้าได้เอามา
เออ
ปาโต
ล้างล้างล้างแล้วก็กินก็ได้
ได้แล้วได้แล้วเหนื่อยเจ็บท้องอีกพี่น้องเอ้ยเวียกงานการบ่แล้ว
ห้องน้ำยังบ่มีเนาะบ่นิวเนาะ
โดยห้องน้ำโหลดเป็นห้องน้ำเขียวซ้ำพี่น้องเอ้ย
จักอยู่ใส่เนาะผู้บ่แม่นใกล้ได้ผู้ย่างไปก็
โดย ห้องน้ำสาธารณะกับผู้
ค่อยไปชุดสายตา
โดยประมาณแนมตัวนี้ไปกับประมาณลักหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย กิโลหนึ่ง แต่เฮือนไอ้อาจไปห้องน้ำเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำเขียว
ขาไปนี่สิไว้แน่เนาะ
โดย
ถ้าไปนี่ไว้เนี่ยมีไฟบังคับ
แม่นบัดขามานี่โย่ค่อยว่า
แม่น ลอยหลายเติบเลยเนาะ
ลอยแล้วเติบขึ้นนู้นครับ
โดย ขาไปนี่บ้านเนาะ
ขาไปนี้
มันมีแนว support อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น บัดขากลับมาคอยมาแล้วเมื่อยดิ
อืม
ว่าแถวนี้แถวใกล้มันบ่ค่อยมีป่ามีแต่เป็นทุ่งนาเนาะมีแต่เป็นทุ่งนาเบิด ก็ได้ของน้ำ ก็ใครได้น้อยอ่ะ
โดย
ตัวนี้เนาะสำคัญเนาะ อยู่กลางตรงไหนตรงหน้าบัดไก่ป่าพี่น้องเลย มีห้องน้ำเป็นตัว นี่ก็โอเคอยู่ เวลาเขาปวดท้องอะไรพวกแล้ว ต้องแล่นไปป่าพวกแล้วไกลเติบ
ปลาซ่อนใหม่เนาะ
มี
ชอบชอบชอบเฉลยพี่น้องเอ้ย
อ่าพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับผมมีพี่น้องเลยกับพวกขอบใจน้ำพองพี่น้องที่เพิ่นทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาให้พี่น้องเลยจังใดก็ขอให้ที่ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงความคิดจะได้ความไข่จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเลยเนาะ ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่า
อ่าสาธุ
เอ็ม พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้หรือว่าอี
สู้สาธุ
พี นี้พี่น้องเลยจะขอจบคลิปไป ลองหากินข้าวกินน้ำสักก่อนพี่น้องเลย เที่ยงเลยเด้
บ่พันไซ
พบกันใหม่
เจอแล้วแล้วบ่คลิปเจ้า
ต่อไป
จับกล้องค่อยดีกว่า
เอาคำว่าสบายดีเด้
ยู่ล้อก่อน
อ
จัก
สบายดี โอ้ย
โอ้ย
ที่แต่แห้งมาหลายเนาะอ่านบัดนี้ส่วนกับส่วนใหม่
โดย
อืมแห้งบ่พอเนาะ
แฮงบ่ถึง
มีแต่เมื่อยเลยกะพักไปน้ำ จะหน่อยเจ็บแอวอีก
อืม
กำลังบ่ดี
ยังไม่ดีเท่าไหร่
เอา ให้ น้องพันไซจับกล้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่คันเจ้า
อ่ะออกกำลังกาย ยังจะบ่ป่วยจะเถื่อเนาะ
อยู่วันนี้ก็ได้
อืม
แข็งแรง
รวมด้วยช่วยกันคนละไม้ละมือ
จริงๆนั่นป่วย เออต่อไปเลย
อืม แล้วไว้เนาะมีแต่ไว้รุ่นมีแต่ผู้ผู้หัก
เขากินยาไปก็ได้ก็ได้เดี๋ยวน้องนิว
แล้วก็
เขากินยาไปทางก็ได้ก็ได้
โดย โอ้สวยๆนะบัด
ลองส่วนใหม่บ่น้องนิว
คักแล้วเนาะบัดนี้ อ่าเต็มส่วนโลดเดี๋ยวบัดนี้
ลองส่วนใหม่บ่บ่นิว บ่นิวลองส่วนใหม่บ่
โดย ก็คักเลยพี่น้องกู นักอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามันเล็กล้อไว้กับบ่เมื่อยหลายพี่น้องเลย นี่ อ๋อเต็มส่วนเนาะคักเนาะน้องใส่
โดยคักบ่
อากาศก็เป็นใจเนาะ
แม่น ได้บ่ไอ้อ่าน
เอาไหมครับ
ไปแม่ไอ้จี ติดเทอร์โบเลย
อ่า
อ่า
ไปแล้ว
โอ้เสียงกะบ่ต้องห่วงเครื่องจักรรุ่นนี้บ่ได้เปลือง อดีเซลกับกระส่วนไหน
น้ำมัน โดย
ต่อเข้าไปข้างในก็ได้
เลยเลยเลย
โอ้
น้องพัดไส้กินข้าวมาเลยบ่
โดย คันยังบ่ได้กินได้ซะ
ฮะ
จะสิเอาไปหากินบ่
เออก็สิไปอยู่เห็นว่ากันเนาะ
อ๋ อ
เออ
อือฮึ กินแล้ว โอ้ลองให้ป้าโธ่
ตำให้มันเจ็บก่อน
อืม
มันยังบ่เจ็บ เพราะว่ามัน แหน่นตื้มกัน ใหญ่มาทางนี้ได้บัดนี้ได้
เออเต็มล้อไว้ลีเนาะบัดนี้เนาะ
ทางมงจะได้นั่งเถอะ
ไป
ซ้ำไปสุกคนสุกปานนี้
อืม
เอาข้างในก็ได้ทีเดียว
ฮะ อะไรวะ
อ่ะ บ่ธรรมดาเด้อเพิ่น
เขาในเขาในว่ะ
เทอร์โบได้หั่นน่ะ
อืม
ใครอยู่เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
บ่าวนิวเรามีรถใหญ่แล้วใส่สบายอยู่ดอกผักหลอดแล้วไปอั่น
โดยขอจอดให้ก็ได้
อืมคือว่าเมื่อให้ข่อยก็ได้บ่จอดก็ได้
บ่
โดยเพราะเพิ่นมีได้เด้เนาะ
โดยโดย
คือว่าเอาเมื่อไว้เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านเจ้าแจ้นเจ้าอัน ยากเจ้าข่อยเอาเมื่อจอดเองก็ได้
ให้แป้งหั่นเจ้าบ่มาตุรี
โดย
โอ้ ผักลีส่วนใหม่พี่น้องเอ้ย
เหยียบไปเหยียบใส่รถเนาะ
แม่
เจ็ดแต่ขายได้แห้งบ่ถึงมัน
โอ้โห อ้าหัวหน้าที่เพิ่นเนาะบ่ธรรมดาแหละ เบิ่งข้อยไปหา หาเมาสร้างตัดผมให้เจ้าก่อน เอฟ ซี ขอมา ให้ บ่าวจิตมาตัดผมให้แน่ว่ะ
ตัดบ่ผม
อยู่บ่จี ตัดอยู่บ่
จะตัดเป็นบ่
จงยาว
บ่าวพันชัย
จงเฮียงคือบ่ตัด
บ่เป็น
มามาข่อยเกียนตีนให้ซะ
เกนตีนหยังอะนะ
ฮะ
เกนตีนหยัง
ผมเห็นว่า
เออเว้าก็เอาให้สุดได้เนาะ
โดย ผม
<laughs> อืม เว้าขอโทษนำพี่น้องเนาะ
สำหรับมีเมียนี่ว่าจะได้แลกสีแต่เมียนุ่งเนาะ
ไทบ้าน ทางบ้านเฮาเอิ้นอันนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
คือฝั่งไทยกันเนาะลองลองลองทรงต่ำเนาะ
ได้
แม่นบ่
แม่น
ข้อยก็เว้าไปซื่อๆ
อืม
ทางลาวก็เกียนตีนต่ำพี่น้องเอ้ย แม่นบ่อ่ะถูกบ่เฮาเว้า
แม่น
อืมคนอยู่แล้วสิยาวบัดนี้เนาะ
อืม
ส่วนมันได้ใจอยู่เลยเด้
เน่าแล้วบัด
ผู้ชวนก็แห้งเนาะ
อืม
ผู้ชวนก็แห้งว่ะ
ใส่ยาก็ไปเรื่อยเนาะ
จักว่าสิเต็มบ่จังเนาะมื้อนี้เนาะ
อยากว่าพุ่นแหล้ว
โดย
ได้น้องนิวกับ ได้เบานิวกับเบาผัดไทยมาซอยนี่โอ้ยสัส
เด้กับเพิ่นเด้ทางอ้ายเพิ่น
ได้เบา
จักบ่าวหยังก็
อืมนี่ก็
เราเฮ็ดจนสิเต็มเลยบ่บ่ฮู้ชื่อลาวพี่น้องเอ้ย
โดย บ่าวคำไพ
บ่าวคำไผบ่ บ่แม่นอ้ายคำไผอันโตแล้วทุบรถแล้วบ่บ่แม่นติ
อืม
บ่าวหยอกกัน
เราก็ไปแล้วมาสู่ตั้งแต่เช้าพุ่น
อืม อืมบัดนี้สี่ห้าต้นเต็มแล้วบัดนี้ คนอยู่แล้วสิเหงาแล้วบัดนี้
เออเน่าแล้วบัด
เดี๋ยวเขาเหงาดิจีเด้
นั่นนั่นนัน
อ่าขอเกิบเรา
อืม
เดี๋ยวนี้แล้ววะเนาะ
ได้จี
อ่าบัดนี้ก็ ทางบ่าวนิวก็สิได้ขอ จบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวนิวบ่มีขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย
ทั้งไอ้เนาะ
สิให้น้องพันชัยจับกะเนาะมันหึงมีแต่
บาทหนึ่งสองบาทเต็มวัด
บ่าวนิวก็ขอตัวลาไปขนดินก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าว ขอบมกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เข้ามาติดตามบ่าวนิวเนาะ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวนิวก็ ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Say hi สบายดี